To be Professional.
กลับเข้าสู่ To be Professional นะครับกับช่วง Signature Studio ครับ คุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของสัมผัสทั้ง ห้า แล้วนะครับ ที่มีอยู่ในงานบริการไม่ว่าจะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสนะครับ ห้า สิ่งนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับหากว่ามีอยู่ในงานบริการ แต่ว่าวันนี้ครับ ห้า สิ่งนี้นะครับมีอยู่ในธุรกิจซาลอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วง Signature Studio.
สวัสดีครับ ผมมาร์คทาวินนะครับ เป็นเจ้าของร้านมาร์คทาวิน Ultimate Hair Solution นะครับซึ่งตอนนี้ผมได้นั่งอยู่ในซาลอนที่หรูหราที่สุดในประเทศไทย คอนเซปต์ของมาร์คทาวินคือการทำงานที่ให้รายละเอียดในการบริการลูกค้าที่ประทับใจในถึงรูปรสสัมผัสและกลิ่นทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของการบริการที่ใส่ใจในฝีมือก็แล้ว และทีนี้คือในเรื่องของฝีมือเนี่ยเราจะต้องเหนือกว่านั้นอีกในเรื่องของการบริการนะครับ การบริการของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปที่เราจะต้องให้พนักงานแต่งตัวดีนะครับ มีภาพลักษณ์ที่ดีแม้กระทั่งการตกแต่งของร้านเนี่ยเราก็ตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ลูกค้าได้เข้ามาหาเรา อย่างรถนะครับรถก็คือเรื่องของการที่ลูกค้ามารับบริการเนี่ยเราก็มีเครื่องดื่มหรือเครื่องหรืออาหารหรือเครื่องของว่างนะครับ ให้ทานที่รสอร่อยนะครับ กลิ่นในเรื่องของกลิ่นเนี่ยบอกได้เลยร้านมาร์คทาวินสะอาดที่สุดนะครับเพราะจะมีเครื่องฟอกอากาศทุกจุด แล้วก็ในในจุดที่มันไม่มีเครื่องฟอกอากาศเราก็จะมีเครื่องให้กลิ่นที่หอมรันจวนนะครับ อย่างเสียงเสียงก็คือเสียงเพลง อย่าลืมนะครับในร้านทั่วไปเนี่ยถ้าหากเราไม่เลือกในการที่จะเพลงที่มันมีสุนทรีหน่อยเนี่ยลูกค้าก็จะไม่ประทับใจ เพราะฉะนั้นเสียงก็สำคัญที่สุดนะครับ อย่างสัมผัสนะครับ ลูกค้าจะสัมผัสได้ในเรื่องของการให้บริการด้วยฝีไม้ลายมือของเรา การสัมผัสทุกอย่างในเรื่องของนวด การ relax การเนี่ยเราจะต้องคัดเลือกคล้ายๆ therapist อย่างดีในให้การบริการลูกค้าหลายๆคนที่ประประทับใจในการที่สระผมหรือการตัดผมเนี่ยก็ในเรื่องของการผ่อนคลาย บางครั้งก่อนตัดผมแล้วก็มีการนวดผ่อนคลายนะครับ นี่คือการสัมผัสทั้งหมดที่ลูกค้าจะสัมผัสเราได้ทั้งหมดครับ ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์ในการบริการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากใครสามารถบริการลูกค้าได้หมดเนี่ยในเรื่องของนี้เราต้องถึงลูกถึงคนนิดนึงในเรื่องของการจะศึกษาในจะทำงานให้ประทับใจลูกค้ายังไงเพราะฉะนั้นเราต้องให้รายละเอียดนิดนึงนะครับอย่ามัวแต่ตัดผมเก่งอย่างเดียวเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าเขาได้รับรู้ถึงสัมผัสทั้งห้าของเขานะครับลูกค้าของเราจะสไตล์ไหนการที่เราจะเลือกเลือกรูปอย่างไหนลูกค้าจะถูกใจถ้าร้านเราไม่ได้เป็นระดับ high class แต่ร้านเราอยู่ในระดับที่เราแวกที่เป็นชุมชนเราก็ควรจะเลือกรูปที่มันเหมาะสมกับที่ลูกค้าต้องการรสหรือกลิ่นหรือเสียงเราก็ต้องหา adjust ให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นนะครับและในเรื่องของการทำงานมักคิดว่าจะเป็นระดับไหนก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน นอกจากสัมผัสทั้งห้าแล้วนะครับร้านมาร์คทวินมีเยอะกว่านั้นอีกด้วยซ้ำร้านมาร์คทวินมีถึงเจ็ดมาตรฐาน Seven Golden Standard นะครับเตียงสระของเราเป็นสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกในการบริการเนี่ย เราลึกซึ้งถึงในการดูแลของกระดูกสันหลังของลูกค้าในการนอนให้บริการในเรื่องของการสระผมนะครับแล้วมาตรฐานที่สามในเรื่องของน้ำที่สะอาดน้ำที่สะอาดเนี่ยทำเป็นตัวแปรหรือเป็นตัวที่ทำให้การดัดผมหรือทำสีผมให้แม่นยำแล้วท่านั้นผลจะมีคุณค่าที่เราเราเหมือนเราที่ตั้งใจไว้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่เราสรรหาออร์แกนิกชั้นเยี่ยมมาให้บริการลูกค้าอันนี้เป็นสัมผัสที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสัมผัสอันนี้ลูกค้าจะประทับใจถ้าหากเราเลือกทั้งกลิ่นทั้งเสียงและคุณภาพที่ดีและไม่มีสารสะสมนะครับแล้วในเรื่องของ ไดร์เป่าผมไดร์เป่าผมเรานำเข้ามาจากอเมริกาซึ่งเป็นเทคโนโลยีนาซาให้ความร้อนขึ้นต่ำการความร้อนของเขาให้ความร้อนเหมือนเลียนแบบความร้อนไมโครเวฟซึ่งจะให้ความร้อนจากภายในออกภายนอกเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีลมที่แรงและเสียงที่ดังนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีอันตรายต่อโสตประสาทนะครับและเรื่องของเรื่องของผมเสียก็ไม่มีแน่นอนนะครับ แปรงไดร์ผมของเรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นซึ่งเป็นแปรง nano silver ในไนลอนนะครับซึ่งมีสารไนลอนใน nano silver เคลือบอยู่เพราะฉะนั้นการทำงานของเราเนี่ยจะเป็นการแปรงผมไปและทำความสะอาดผมไปนะครับและมาตรฐานสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในเรื่องของมาตรฐานของช่างที่มีการพัฒนาฝีมือตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องและมีการไม่หวงฝีมือกันในร้านมาร์คทาวินช่างจะต้องเป็นห่วงกันว่า การทำงานของใครมีจุดด้อยก็จะต้องมาพัฒนากันนะครับ ซึ่งร้านทั่วไปอาจจะมีการเรื่องของการห่วงวิชากันแต่ร้านมาร์คทวินเราจะมีการผลักวิชาออกกัน เพื่อที่จะว่าในสิ่งที่ช่างที่เก่งแล้วเนี่ยเขาจะพัฒนาไปที่เก่งกว่า ในสิ่งที่เขาจะต้องเริ่มต้นเขาจะต้องให้ในคนที่จะหัดพัฒนาใหม่ๆให้จดจำบางครั้งงานที่ดีกว่า หรืองานที่สำคัญกว่า เขาจะต้องใช้ความสามารถที่ที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของเราต้องแบ่งงานกันให้เหมาะสมกับสถานภาพของความสำคัญนั้นๆครับ สุดท้ายแล้วนะครับมาขอฝากให้ผู้ชมที่เป็นช่างผมหรือเป็นพวกซาลอนทั่วไปนะครับที่ดูรายการนี้อยู่ ขอให้ในเรื่องของการศึกษาในการพัฒนายังไงให้มัดใจลูกค้าให้ได้ ในเรื่องที่มักแนะนำไปเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในการบริการ ไม่ว่าจะเป็นรูปรสสัมผัสหรือกลิ่นเสียงทั้งหมดนะครับ แต่เหนือกว่านั้นอีกในเรื่องของการศึกษา การพัฒนา การเรียนรู้ การรักในอาชีพ การรักในอาชีพเนี่ยมันจะไม่มีการแบ่งเวลาแบ่งเวลาให้เราเหมือนกับว่านี่นะนี่คือเวลาทำงาน บางครั้งก่อนนอนอาจจะนึก จินตนาการในการทำงาน หรือบางครั้งเราเราอยู่เราทำนั่งทานข้าวอยู่อะไรที่มันเข้ามาในหัวเรา เราก็คิดในเรื่องของการพัฒนาอาชีพของเรา ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้น ขอแชร์ไอเดียให้ให้ช่างผมเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆฟังว่าถ้าเรารักเราอย่าแบ่งเวลาในเรื่องของสิ่งตรงนี้มันจะต้องคือเราจะต้องรักในในการที่เราจะคิดถึงมันนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการนำเอาสัมผัสทั้งห้านะครับมาใช้ในธุรกิจซาลอนของคุณผู้ชมนะฮะเห็นไหมนะครับว่าการที่คุณผู้ชมนะครับเพิ่มเติมในส่วนนี้เข้าไปนะครับอาจจะทำให้ธุรกิจของคุณผู้ชมนะครับสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวแหละครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดียวก่อนแล้วกลับมาพบกันใน To be Professional ครับ
To be Professional.